นิด้าโพลเผย ประชาชนเห็นด้วยพรรคเล็กต้องควบรวมกับพรรคใหญ่เพื่อไปต่อ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องพรรคการเมืองขนาดเล็กและการควบรวม ทำการสำรวจระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค อายุ และเพศทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบ หน่วยตัวอย่างจากการสำรวจเมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนต่อการตัดสินใจของพรรคการเมืองขนาดเล็กในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ ภายใต้กติกาบัตรสองใบ พบว่าร้อยละ สี่สิบหกจุดสองหก ระบุว่าพรรคการเมืองขนาดเล็กควรเดินหน้าต่อด้วยการไปควบรวมกับพรรคการเมืองอื่น ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้าหก ควรเดินหน้าต่อไปในนามพรรคการเมืองเดิม ร้อยละ สิบห้าจุดสามสี่ ควรยุติบทบาททางการเมือง และร้อยละ ศูนย์จุดแปดสี่ ไม่ตอบไม่สนใจด้านความคิดเห็นของประชาชนต่อการควบรวม